เป็นหยังเนาะคือมานั่งหน้าเศร้าหน้าเครียดอยู่ผู้เดียวเนาะ
บ่เฮ็ดเศร้าจั่งใดปลูกยางก็ขาดทุนเฮ็ดนาก็จักสิเฮ็ดข้าวพันธุ์อิหยัง
เอ้าท่านไปเฮ็ด ไอ้นาแปลงใหญ่นำกลุ่มเฮาบ่กลุ่มเฮามีพันธุ์ข้าวหลายพันธุ์แล้วก็มี ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลเบิ่งแยงดูแลเฮาอยู่เฮาก็ยังเป็นลูกไร่เพิ่นอีก ไปนำกันบ่ซั่น
โอ้ยคันว่ามันดีก็ไปตั่ว
ดีเด้ เอาไปลองเบิ่งไปเบิ่งนำกัน
ไป
และนี่คือเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวหมู่สาม ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เป็นการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ในการเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ชั้นพันธุ์จำหน่าย และกลุ่มนี้ได้รับการส่งเสริมทั้งด้านความรู้ในการผลิต สนับสนุนอุปกรณ์ในการทำนา เพื่อพัฒนาด้านฝีมือ เพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพ รวมไปถึงให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
กลุ่มเรามีการรวมกลุ่ม ครั้งแรกนั้นก็ได้รับ การสนับสนุนจากศูนย์วิจัยข้าวหนองคายก่อนนะครับโดยการโรงเรียนเรียนโรงเรียนชาวนา นะครับคราวนี้ทางศูนย์วิจัยก็ได้ส่งมอบไปยังศูนย์เมล็ดพันธุ์ บึงกาฬให้เรา ฝึกการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนี้เพื่อให้เป็นเป้าหมายเพื่อที่จะเป็นลูกไร่ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์บึงกาฬนะครับเพราะว่าตอนนั้นศูนย์เพิ่งสร้าง เราประมาณเราเตรียมตัวประมาณห้าแปดครับ ก็ได้เริ่มฝึกทำแล้ว แต่พอมาทำก็ ผลปรากฏว่าเรา เรายังไม่เก่งพอเท่าไหร่ครับแต่ก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเรารวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ทาง ศูนย์เมล็ดพันธุ์บึงกาฬเข้ามาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็น ด้านการผลิตพันธุ์ข้าวให้กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์บึงกาฬแล้วก็ ฝึกทำให้ให้เป็นลูกไร่แต่กลุ่มเราก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นนะครับโดยการ ที่เรานี่ ได้นักวิชาการจากศูนย์เมล็ดพันธุ์นี่มามาให้ความรู้แล้วก็ได้ รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์เพื่อมาทดลองจนติดใจครับก็เลยตกลงเป็นลูกไร่ครับ แต่ผลการดำเนินงานของเราก็อยู่พอใช้ยังไม่ดีพอครับเราจะพัฒนาการขึ้นให้ดีกว่านี้ครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมและให้ความรู้เกษตรกรนะครับ ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬจะมีการจัดสรรในรูปแบบของศูนย์บริการชาวนา ในรูปแบบของศูนย์บริการชาวนานี้จะมีสองรูปแบบก็คือ เป็นศูนย์บริการชาวนาที่เป็นหน่วยบริการชาวนาเคลื่อนที่ และการให้เกษตรกรเข้าไปขอองค์ความรู้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬ โดยจะมุ่งเน้นที่กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬและ ชาวนาผู้ปลูกข้าวในเขตจังหวัดบึงกาฬนะครับผม โดยการส่งเสริมด้าน การทำนานี้ทางเราจะให้องค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การปลูกข้าว การลดต้นทุนการผลิตข้าว และการบริหารจัดการในแปลงนา อาทิเช่น การบริหารจัดการโรคและแมลง ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกข้าว และขั้นตอนการเก็บเกี่ยว โดย เราจะมีความองค์ความรู้ต่างๆ ในการสอนและการให้เกษตรกรลงมือปฏิบัติ อาทิเช่น มีเราจะมีการจัดทำแปลงสาธิต ให้เกษตรกรมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าว การดูแลการบริหารจัดการข้าวนะครับ และส่วนในด้านของโครงการนาแปลงใหญ่ ก็จะเป็นอาทิเช่นในเรื่องของ ล่าสุดที่มีเข้ามาในการสนับสนุนโครงการนี้ก็จะเป็นในด้านของการสนับสนุนเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิต ด้านการตลาด หรือด้านการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าว เกษตรกรก็จะมีการได้รับการนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ อาทิเช่น การนำเสนอโดรน พ่นยาทางการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรกร หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการแปรรูปข้าว แปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าที่กลุ่มควรได้รับเพื่อใช้ในการต่อยอดผนวกเข้ากับการนำไปต่อยอดทางการตลาด ให้กลุ่มมีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากขึ้นครับ
ในเบื้องต้นนะครับเหตุผลที่เรายังทำไม่ได้ดีพอคือ กลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ผลิตข้าวอินทรีย์มาตั้งแต่ห้าเจ็ดแล้ว โดยสมาชิกกลุ่มมี มีความตั้งใจและรักในอินทรีย์นะครับ คือการทำอินทรีย์มันเป็นเกษตรธรรมชาติที่มีต้นทุนต่ำมาก ถ้าเรารู้ รู้อินทรีย์จริงๆแล้วนี่ การทำเกษตรอินทรีย์นี่ ต้นทุนนี่ น้อยมากครับต่ำกว่า ต่ำกว่าการทำเกษตรเคมีทั่วไปถึงห้าเท่าเลยฉะนั้นฐานเรามีตัวนี้พอเราวกกลับมาจะมาเป็น ไอ้แปลงเมล็ดพันธุ์นี่คือคือใช้ปุ๋ยได้เราก็ยัง ต้องแยกแปลงครับครับต้องแยกอินทรีย์คือยืนอยู่ให้ได้ แล้วก็มาแยกแปลงปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็น ไอ้ลูกไร่เมล็ดพันธุ์ให้ได้ ก็เลยต้อง ต้องปรับตัวนิดหนึ่งครับ คือนี่แหละครับคือเหตุผลที่ความไม่สมบูรณ์ของกลุ่มเราที่ยัง เป็นลูกไร่ที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ คือเรามีฐานของอินทรีย์อยู่เดิมแล้ว คืออินทรีย์เรานะครับจะผลิตเป็น ข้าวหลายๆอย่าง คือมีข้าวสีมั่งข้าวกล้องมั่งข้าวสีนี่หมายความว่าที่ข้าวเป็นสีดำสีอะไรนะครับไรเบอรี่ ไอ้มะลิดำ หรือหอมนิลนะครับ หรือข้าวที่ไม่มีน้ำตาล อย่างกขสี่สามอย่างนี้เราผลิตเป็นอินทรีย์เพื่อที่จะ แปรรูปขายคือค่อนข้างจะได้ราคาดี การแปรรูปเราจะแปรเป็นสามแบบนะครับ การแปรรูปนี่มีแบบสีเป็นข้าวกล้อง นะครับ แล้วก็บรรจุ ใส่ถุงซีลสุญญากาศ ส่งครับสองนะครับ เราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์คือทำเป็นชา เป็นชาข้าวนะครับ ผลิตเป็นชาข้าว แล้วก็ ไอ้บรรจุใส่คือเป็นน้ำขวดส่งแต่ตัวนี้นี่ยังยังขาด ระบบการแปรรูปนิดหนึ่ง คือเมื่อทำแล้วข้าวอินทรีย์ครับเราตกการแปรรูปนิดหนึ่ง คือหนึ่งสถานที่ ห้องบรรจุภัณฑ์สอง เครื่องบรรจุภัณฑ์ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับยังอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนเกือบจะสำเร็จแล้วล่ะครับ ครับเป้าหมายของเราตัวนี้จะทำให้ กลุ่มนั้น ค่อนข้างจะมีกำไรและมีมีเงินทุนได้ได้ได้ ได้พัฒนาตัวเองขึ้นดีดีขึ้นได้เร็วมากครับเพราะว่าคือมันมีกำไรเยอะนะครับในการผลิตตัวนี้ ครับ
ขอปรบมือดังๆให้กับกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ของเราหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ง่ายและก็ไม่ยากเลยนะคะ ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ และยังมีการรวมกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ ที่เป็นจุดแข็งในการต่อรองการซื้อขายได้ และยกระดับคุณภาพข้าวให้ได้มาตรฐานระดับสากลเลยค่ะ